ครับทวนก็กลับมาทวนเรื่อง BSQ อีกนิดหนึ่งสมมติตอนนี้ว่าตัวแปร raw ของเราเนี่ยซึ่ง มันเก็บเป็นคอลัมน์เวกเตอร์อยู่เนี่ย1,800,000 กว่าแถวเนี่ย สมมติผมจับมันมาตะแคงแล้วนะเป็นแบบนี้ยาวไปเรื่อยๆนะยาวต่อไปเรื่อยๆ สมมติเอามาแค่นี้ สมมติว่าตัวหนังสือแต่ละตัวเนี่ย แทน แต่ละพิกเซลนะครับ ผมตัดมาแค่นี้สมมติว่าตรงเนี้ยคือจริงๆแล้วมันสมมติว่าเป็นภาพขนาด 2x2 พิกเซล ข้อมูลที่อยู่ในแรมตอนนี้ จริงๆเป็นแนวตั้งนะครับอย่าลืมผมจับมันมาตะแคงเฉยๆ ถ้าสมมติมันถูกแปลงเป็นภาพเนี่ยมันควรจะออกมาเป็นแบบนี้ นะ2x2 เพราะงั้นออกมาก็ต้องเป็น A B C D E F F G H I J K L ถูกไหมครับ 2x2 อันนี้คือภาพจริงๆที่เราควรจะถอดมันได้ band ที่1 band ที่2 band ที่3เพราะว่าข้อมูลที่เราอ่านมันเป็น band sequential ถูกไหม นี่เราสมมตินะว่ามันมีแค่ 2x2 พิกเซลแต่ตอนนี้หน้าตาจริงๆที่เราอ่านมาแล้วเนี่ยตัว raw ของเราเนี่ย ตัวแปร raw เนี่ย มันยังเรียงแบบนี้อยู่ เราต้องไปเรียงเข้าใหม่ให้เป็นแบบนี้ เพื่อจะได้เอาไปสั่งโชว์รูปได้นะครับ ปัญหาคือแล้วเราจะเขียนมันยังไงอ่ะเราจะรู้ได้ไงต้องตัดที่ตรงไหน เราต้องวนลูปอยู่แล้วแน่นอนนะครับแต่ว่าเราจะมีกี่ลูปแล้วแต่ละลูปเนี่ยจะ ลูปแต่ละลูปจะไว้ใช้ทำอะไรเนี่ย ลองดูอย่างนี้ก่อนเวลาเราอ่านเราพิจารณาตรงนี้เราจะเห็นว่าสิ่งที่เราต้องทำคือเราไปดึง A มาวางถูกไหม ดึง B มาวาง แล้วเราก็ขึ้นบรรทัดใหม่การขึ้นบรรทัดใหม่ก็คือหมายความว่าเราขึ้นแถวใหม่เรารู้ได้ไงว่าเราขึ้นแถวใหม่ เพราะเรารู้ว่าภาพของเรามี2คอลัมน์ถูกไหม เราอ่านเราดึงมา1เม็ด2เม็ดครบ2เม็ดแล้วเราขึ้นแถวใหม่แล้วเราก็ไปดึงอีก2เม็ด1 2วางลงไปครบ2ขึ้นแถวใหม่อีก อ่าน EF ครบ2ขึ้นแถวใหม่ครบ อ่านอีก2เม็ดครบขึ้นแถวใหม่อ่านอีก2เม็ด นะ จนไปถึง2เม็ดสุดท้ายก็ครบทุกอย่างพอดี พิจารณาตรงนี้แล้วเนี่ยคุณเห็นว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยโอเค นะ2แถวนี้ก็จะเป็นของ channel แรก2แถวนี้ก็จะเป็นของ channel ที่2อันนี้เป็นของ channel ที่3ในการอ่านภาพแบบนี้นะครับอย่างที่เรารู้แล้วจำนวนมิติของมันมี3มันมีจำนวนแถวมีจำนวนคอลัมน์จำนวนแถวจำนวน band มี3 loop แน่นอน แต่ว่า loop ไหนจะอยู่ข้างในข้างนอกนะครับ ให้คุณพิจารณาดูว่า เรามี3 loop นะครับมีแถว มีคอลัมน์ อยู่คอลัมน์แล้วก็ channel นะครับ อันไหนทำเยอะสุด คุณขยับค่าไหนเยอะสุด ลองดูจำนวน channel คุณอ่าน A คุณอ่าน B อ่าน C อ่าน D เนี่ย คุณยังอยู่ band แรกอยู่เลย อยู่ channel แรก ถูกไหม คุณอ่าน E F G H คุณก็ยัง คุณเดินไปตั้ง4ครั้ง แล้วคุณก็ยังอยู่ band ที่2คุณเดินไปตั้ง4ครั้ง คุณก็อยู่ band ที่3คุณสรุปว่า แค่ channel เนี่ย คุณขยับแค่3ครั้งเอง มาดูใหม่ ในแง่ของแถวอ่ะ คุณมี1นะคุณเดินไป2ที โอเค ครบแถวฉันขยับละ1ครั้ง เดินอีก2ทีขยับอีกครั้งใช่ไหม งั้นคุณจะพบว่าในแนว ในค่าคอลัมน์เนี่ยในค่าแถวเนี่ยคุณเดินทั้งหมด1 2 3 4 5 6คุณเดินทั้งหมด6ครั้ง มีกี่ channel คุณเดิน3ครั้ง แนวคอลัมน์คุณเดินทั้งหมดกี่ครั้ง คุณเดิน A ถูกไหมก็นี่1คอลัมน์คุณขยับมาเดิน B อีก2คอลัมน์ละ2ครั้งละ พอไปขึ้นแถวใหม่คุณก็ขยับคอลัมน์อีก ขยับอีกขยับอีกมันก็จะพบว่า แนวคอลัมน์เนี่ยคุณเดินเยอะเขาหมดเลยนะครับ คุณขยับกี่ทีล่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครั้ง คุณจะเห็นว่าแนวคอลัมน์ขยับเยอะเขาหมดถัดมาก็จะเป็นแนวแถวแล้วแนว นี้ขยับน้อยเขาหมดนะครับ เพราะงั้นวิธีคิดอันนี้เป็นวิธีที่ผมคิดสมัย <laughs> ผมทำความเข้าใจสมัยผมเขียนโปรแกรมประเภทนี้ไป ใหม่ๆนะ เพราะงั้นเราได้มองเห็นแล้วว่าค่าไหนขยับมากขยับน้อยเนี่ย เราก็จะซุกไปซุกค่าที่มันขยับเยอะๆเนี่ย เป็นลูปในสุด แล้วก็ค่อยลูปถัดมาลูปชั้นนอกก็จะเป็น ค่าที่มันน้อยลงไปเรื่อยๆจนลูปนอกสุดก็จะเป็นค่าที่มัน ขยับน้อยที่สุดนะครับเพราะงั้นเราก็จะขยับแนวคอลัมน์อยู่ข้างใน ถัดมาข้างนอกก็จะเป็นแนวแถว ถัดไปนอกสุดลูปชั้นที่3ข้างนอกก็จะเป็น แนว channel นะครับ เราก็จะเขียนโปรแกรมออกมาเขียนลูปก่อนหน้าตาประมาณนี้ เราจะเริ่มจาก ลูปนอกนะครับ นะลูปนอกคือจำนวน channel ผมก็ for ใน MATLAB เนี่ย <coughs> สมมติแนว channel ผมใช้ตัว C นะครับ เท่ากับจะต่างจากภาษา C หรือ C++ ตรงนี้ไม่มีวงเล็บ ผมเริ่มตั้งแต่ channel ที่1เนาะ C นะนี่คือลูปนอก เริ่มตั้งแต่ที่คอลัมน์ที่1ถึง เรามีทั้งหมดกี่คอลัมน์ครับ7ถูกไหมจำนวนคอลัมน์อยู่ในตัวแปรชื่อ MC 1ถึง จำนวนคอลัมน์ทั้งหมดแล้วก็จบ for ของ MATLAB หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ จำครั้งที่แล้วได้ไหมครับ ตรงนี้ก็คือเป็นการขอ array ขอ1 colon จริงๆก็คือค่าแบบนี้ เริ่มตั้งแต่ 1 เพิ่มขึ้นครั้งละ 1 จนถึง 7 แต่เราขี้เกียจเขียนเลข 1 ตรงกลางแล้วก็ตัดมันออกไป ดังนั้นอันนี้เราได้ loop นอกสุดละ loop ที่เป็นตัววนรอบแนว channel ถัดมาเราก็จะทำ loop ที่มัน วนเมื่อกี้เราทำอันนี้ไปแล้วถูกไหมเราก็จะมาเขียน loop ที่วนแนวนี้ วนแนวแถวนะครับ แถวเราก็นิยมใช้ตัว i ก็ตั้งแต่วนตั้งแต่แถวที่ 1 ถึง กี่แถวครับ ตัวแปรแถวคือจำนวนความสูงใช่ไหม คือค่าความสูงก็ วนตั้งแต่ i เท่ากับ 1 ถึง ความสูง แล้วก็ n จบ ถัดไปก็ทำลูปในสุด ซึ่งก็คือจำนวนคอลัมน์ก็โอเค for j เท่ากับ 1 ถึง จำนวนคอลัมน์ความกว้างของภาพเสร็จนะครับ ขณะนี้เราก็จะได้ลูปเรียบร้อยนะ ลูปข้างบนตามเขาแล้วล่ะ C คือจำนวน channel คือ C นี่คือบอก channel I บอกแถว J บอกคอลัมน์เราก็จะไปถ่ายค่าใส่นะ ตอนนี้เราจะไปถ่ายค่าจากตัวแปรที่ชื่อว่า raw ของเราเนี่ยเอามาใส่ไว้ในตัวแปรใหม่ ผมจะไปทำตัวแปรใหม่รอไปก่อน สมมติผมตั้งตัวแปรนี้ชื่อว่า data ผมทำข้อมูลรอไว้ก่อนคือ ผมใช้คำสั่ง zero นะครับ แบบนี้ก่อน ผมทำตัวแปรมาใหม่ชื่อตัวแปร data โดยขอ zero ไป0 zero s ก็คือ0หลายๆตัว แล้วไอ้0ที่ขอหลายๆตัวเนี่ย คุณจะเอากี่แถวกี่คอลัมน์นะแล้วมีกี่แปลนอะไรก็ว่าไป ตัวอย่างนี้ผมก็ ขอมีทั้งหมด ให้มันเท่ากับ ih ขอ 512 แถว ขอ 512 คอลัมน์ แล้วก็ขอมาทั้งหมด 7 channel ใช่ไหมพูดง่ายๆคือ data เนี่ยคือข้อมูลของเราที่เรียงแล้วถูกไหม ที่จะเรียงแล้วเพียงแต่ว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยมันยังเป็นศูนย์อยู่ หน้าที่ของเราคือจับมันข้างในเนี่ย นะครับ ข้างในนี้เอามันมาเรียงให้เรียบร้อย แล้วเราจะอ่านมันมายังไงนะเราก็โอเค ผมแบบนี้นะครับ ผมได้ประกาศตัวแปรข้างนอกไปตัวชื่อว่า k เท่ากับ 1 ผมอ่านแบบนี้นะ data รอ k k เท่ากับ k บวก 1นี่ครับ ผมทำอะไรลงไป หมายความว่า ในแต่ละรอบนะเริ่มต้นผม k เป็น1นะเริ่มต้นผม k เป็น1ผมก็เอา k อันที่1นะ k เม็ดแรกไปโยนใส่ในไหนอะไปโยนใส่เนี่ยใน data ซึ่งตอนนี้เป็น0หมดอยู่นี่แหละ แต่ว่าเอา k เม็ดที่1ไปโยนใส่ data เม็ดไหน ก็คุณก็ไปดู ck ดู cij เป็นอะไรอยู่ c เริ่มต้นเป็น1ใช่ไหมก็มองกันเป็นแบบนี้ j c เป็น1เดี๋ยวขอโทษเอาใหม่ c เป็น1 i เริ่มต้นก็ยังเป็น1 j เป็น1เพราะงั้นสมมติรอบแรกเนี่ย k เป็น1ใช่ไหมครับสิ่งที่มันทำก็คือเอา k 1เอา raw เม็ดแรกไปวางที่ data แถวแรกพิกเซลแรกของคอลัมน์แรก ใช่ไหมคือถ้ามองในภาพนี้ก็เหมือนนี่ไงผมเอาเม็ดแรกอันนี้คือ raw เอาเม็ดแรกไปวางที่ไหนไปวางที่แถวแรกอันนี้ก็แถวแรกแถวแรกแถวแรกถูกไหม แต่แถวแรกแล้วคอลัมน์ไหนคอลัมน์แรกนี่ก็แถวแรกคอลัมน์แรกแถวแรกคอลัมน์แรกแถวแรกคอลัมน์แรก ของ channel ไหน ของ channel C ซึ่งของ channel ที่1ไงเพราะงั้นก็เท่ากับว่าผมไปเอา A ตัวนี้ มาวางที่แถวแรกคอลัมน์แรก ของ channel ที่1คือตัวนี้ถูกไหมตัวเดียว ถัดจากนั้นมาผมก็สั่ง k บวกเท่ากับ1ก็เท่ากับว่าขณะนี้ในรอบถัดไปที่วนมาเนี่ย k จะกลายเป็น2แล้วเรายังอยู่ในลูปนี้ถูกไหมครับเพราะงั้นรอบถัดมา j ถูกเพิ่มค่า j ก็กลายเป็น j j คือตรงนี้ j ก็จะกลายเป็น2ผมก็จะเอาค่านี้ไปยัดลงตรงนี้ ครับ มันก็คือตัว b เอาไปลงตรงไหนไปลง channel 1แถว1คอลัมน์2 channel 1แถวที่1คอลัมน์2ถูกไหมถูกต้อง ก็เพิ่มค่าอีกพอเป็น3 k j ก็กลายเป็น3ด้วย ก็บนอย่างนี้ไปเรื่อยๆสมมติตัวอย่างนี้เรามีแค่2แถว2คอลัมน์ใช่ไหม พอ j ตัวนี้ครบ2ปุ๊บมันก็จะหลุดอันนี้เข้า มาที่ตรงนี้ แต่ i เนี่ย มันยังไม่หมดมันเริ่มที่1เองใช่ไหมครับงั้นรอบถัดไปเนี่ยพอ i เริ่มที่1 i ก็จะกลายเป็น2แล้วมันเข้า j มาใหม่ j จะกลายเป็น1อีก เราก็จะแบบนี้ก็เท่ากับว่าเราตอนนี้ไปเอา raw เม็ดที่3ไปใส่ แถวไปใส่ channel ที่1แถวที่2นะคอลัมน์ที่1คือตรงไหน เม็ดที่3นี่ใช่ไหมเม็ดที่3ใส่แถวที่ใส่ channel ที่1 channel ที่1แถวไหน แถวที่2คอลัมน์ไหน คอลัมน์1ถูกไหมครับนี่ C ใส่ C เสร็จ K เพิ่มขึ้นอีก K กลายเป็น4 แล้วก็วนกลับมา J ก็เพิ่มขึ้นอีก J กลายเป็น 2 ก็ J เม็ดที่ 4 ใส่ตรงไหน ก็ไปใส่ channel แรก channel แรก แถว 2 คอลัมน์ 2 ก็ดีไปเรื่อยๆ สมมติแบบนี้เสร็จ มันก็จะหลุดเพราะตอนนี้เราทำครบถูกไหมครับ สมมติมีแค่ 2 มีแค่ 2 แถว 2 คอลัมน์เพราะงั้นลูปนี้ก็จะหมด มันก็จะหลุดออกมาที่ลูปนี้ พอวนขึ้นมาใหม่ C ก็กลายเป็น เมื่อกี้ C เป็น 1ถูกไหมเนี่ย พอวนขึ้นมาใหม่ C ก็จะกลายเป็น 2 ปุ๊บ I เริ่มวนใหม่ I ก็จะกลายเป็น 1 เข้ามาอีก J ถูกรีเซ็ตใหม่ J กลายเป็น 1ไอ้นี้ก็จะกลาย K เมื่อกี้ถูกบวกขึ้นนะ ตอนนี้ K ก็กลายเป็น 5 ก็จะอ่านใหม่ K อันที่ 5 ก็คืออันนี้ เอาไปใส่ไหนก็ดูตามนี้ ใส่ที่ channel ที่ 2 แถว 1 คอลัมน์ 1 แถว 1 คอลัมน์ 1 ถูกไหม ตัวที่ 5 1 2 3 E ใส่ E ถูกต้อง ถัดไป ก็วนอีก วนอันนี้ยังไม่หมดก็วนอีกครั้งก็กลายเป็น 6 คอลัมน์คือตัว J ก็จะเพิ่มขึ้น ใส่ไหนก็ตามนี้ ตัวที่ 6 คือตัว F ใส่ channel 2 แถว 1 คอลัมน์ 2 channel 2 แถวที่ 1 คอลัมน์ 2 ตามนี้นะครับ ก็วนไปเรื่อยๆนะ เพราะงั้นคำสั่งนี้ก็จะวนให้กดรันดู ปื๊ดก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะเรายังไม่ทำอะไรกับมัน อ่านเฉยๆ เสร็จแล้วลองมาดูใน workspace เราจะเห็นตัวแปรชื่อ data ตัวแปรตัวนี้ ที่เราเตรียมไว้ อยู่ที่นี้ ขนาดก็ถูกต้องนะ512คูณ512คูณ7เรียบร้อย เราถ่ายข้อมูลใส่ในนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดไปแล้วก็จะเอามาลองข้อมูลที่อ่านได้เนี่ย ไปลองสร้างภาพสีดูนะครับ